สวัสดีค่ะหลีไปหาวสุสวัสดีวันจันทร์นะคะ มาค่ะวันนี้มาคำตรงกันข้ามกันต่อนะคะ ใน chapter ที่สาม 反义词 คำตรงกันข้าม วันนี้คำตรงข้ามที่เอามาฝากมีห้าคำคำแรกเลยคำว่าชวนชวนแปลว่าสวม ชวนแปลว่าสวม หมายถึงสวมเสื้อผ้านะชวนแปลว่าสวม แล้วถ้าคำตรงกันข้ามกับสวมก็แปลว่าก็ต้องเรียกว่าถอดใช่ไหมภาษาจีนคำว่าถอด ภาษาจีนเรียกว่า ทัว ทัว แปลว่าถอด แล้วภาษาจีนคำว่าชวนเนี่ย พินอินสะกดนี้ C H U A N เสียงหนึ่ง อ่านว่าชวน แปลว่าสวมคำว่าทัว ที่แปลว่าถอด เขียนพินอินว่า T U O เสียงหนึ่งเหมือนกัน อ่านว่าทัว แปลว่าถอดคำต่อมาคำที่สองนะคะคำว่า จิ้น จิ้น แปลว่า เข้า แปลว่าเข้า J I N เสียงสี่ จิ้น แปลว่าเข้า เข้าตรงข้ามกับออกใช่ไหม ออก ภาษาจีนก็เรียกว่า ชู ชู แปลว่า ออก พินอิน ภาษาจีนคำว่าจิ้น J I N เสียงสี่นะ อ่านว่าจิ้นส่วนคำว่าชู พินอินสะกดว่า C H U เสียงหนึ่งอ่านว่าชู แปลว่าออก อ่ะ ชวน สวม ทัว ถอด แล้วก็จิ้น เข้า ชู ออก สองอย่างแล้วนะสองคำแล้วนะสองคำตรงกันข้ามผ่านไปคำที่สามคำว่า อะไรเอ่ยชี่ชี่แปลว่าไป Q I เอ้ยผู้ผิด Q U เสียงสี่อ่านว่าชี่แปลว่าไป ไปตรงกันข้ามก็ตรงต้องตรงคำว่ากับมาใช่ไหม ไปกับมาใช่ไหมคำว่ามา ตรงกันข้ามกับชี่เนี่ยก็เรียกว่าไหล ไหลแปลว่ามาคำว่าไหลสะกดพินอินว่า L A I เสียงสองอ่านว่าไหล ต่อมา ใคร ใคร อ่านแปลว่าเปิด ใครแปลว่าเปิด ความตรงข้ามกับใคร ที่แปลว่าเปิดก็ต้องคำแปลว่าต้องเรียกว่าปิดใช่ไหม ปิดภาษาจีนเรียกว่า กวน กวน แปลว่าปิด G U A N เสียงหนึ่ง กวน ปิด ใคร K A I เสียงหนึ่ง อ่านว่าใคร เปิด คำสุดท้ายคำที่ห้าคำตรงข้ามคำว่า จั่ว จั่ว แปลว่าซ้าย Z U O เสียงสามอ่านว่าจั่ว ซ้ายก็ต้องตรงข้ามกับขวาใช่ไหมคะ ขวาก็เรียกว่าโย่จั่วโย่จั่วโย่โย่ก็พินอินเขียนว่า Y O U เสียงสี่โย่แปลว่า ขวา อ่ะ ชวน แปลว่าสวม ทัว แปลว่าถอด ทำตรงข้าม จิ้น แปลว่ามา เอ้ย แปลว่าเข้า จิ้น เข้า ตรงข้ามกับ ชู แปลว่าออก ชี่ แปลว่าไป ตรงข้ามกับไหล ที่แปลว่ามา ไค แปลว่าเปิด ตรงข้ามกับกวน ที่แปลว่าปิด จั่ว แปลว่าปะ แปลว่าซ้าย ตรงข้ามกับขวา อ่านว่า ภาษาจีนอ่านว่าโย่ จั่ว โย่ จั่ว ซ้าย โย่ ขวา โอเคนะคะ วันนี้ที่เอามาฝากคำตรงข้ามห้าคำก็จบแล้วนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ใน chapter ที่สี่ต่อกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย